วัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะล้อมือ2นะคะ การยก SUV นะคะ แล้วก็ล้อหยดน้ำนะคะ หลังจากที่ลูกค้าถามหาเยอะมาก รอบนี้เป็นหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ ราคาจัดโปรนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 9,900 บาทนะก้านยก SUV สีดำสีเทากันนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะมาชมกันเลยนะคะ ชมตัวถูกก่อนนะคะ อันนี้มือ2นะคะ เป็นก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ราคานะคะชุดละ 8,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV สีน้ำตาลหยอดแดง ยาง Bridgestone นะคะ ปี 18 นะคะ 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ Bridgestone ใช้กันยาวๆเลยนะคะ Bridgestone นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ราคาชุดนี้นะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รอบนี้ได้มาถูกๆ จัดให้ลูกค้าถูกๆเลยนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะก้านยก SUV หยอดแดงกว้าง9 ออฟ0เหมือนกันนะคะ ยาง Bridgestone 265 648 นะคะ ชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ Bridgestone นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงเหมือนกันนะคะ ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0ค่ะ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็หยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ค่ะ ชุดนี้เป็นล้อเลนโซ่หยดน้ำยาง 265 70 16 นะคะ 25 70 16 ปี 19 ค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นล้อแม็กวันเลนโซ่นะคะ ล้องานเลนโซ่แท้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 1,900 บาทจัดไปเลยนะคะ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ หยดน้ำใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ยาง 265 70 16 นะคะออฟโรดนะคะ มีมาแค่ 1 ชุดเลย ได้แม็กวันเลนโซ่ด้วย ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วด้านนี้ค่ะเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรราคาอยู่ที่ 9,900 เลย ชุดไหนนะคะ ชุดนี้เลยเป็นก้านยก SUV นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ หยอดแดงนะคะ ยางเป็นยางนิตโตะนะคะ 265 70 16 นะคะ ปี 19 นะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่ายางก็ตีแถมไปใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะ ยางนิตโตะ265 70 16 นะคะแจ้งผิดนะคะ ยางนิตโตะ265 60 18 นะคะ ใช่ นี่ค่ะก้านยก SUV สีดำหยอดแดงนะคะชุดนี้จัดไปล้อใหม่แกะกล่องนะคะเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้เลยนะคะมารัดจัดโปรให้ลูกค้านะคะมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะราคานี้นะคะนี่นะคะไม่มีรอยขันน็อตเลยใหม่เลยนะคะใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทหลักพันจัดไปนะคะสีดำหยอดแดงยางนิโตะนะคะ 9,900 บาทได้แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะ 9,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะด้านนี้ค่ะชุดนี้ก็เป็นก้านยกสีดำนะคะหยอดแดงเหมือนกันแต่เป็นยางดีซินติยางไทยนะคะ265 60 18นะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะดอกก็จะแน่นหน่อยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ 11,900 บาทนะคะก้านยก SUV เป็นแม็กใหม่เหมือนกันนะคะใหม่แกะกล่องนะคะเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะแต่จัดคนละยางให้นะคะคนละราคานะคะชุดนี้เป็นแม็กตัวเดียวกันเลย นะคะราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ 11,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีสีเทากันนะคะชุดนี้เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะนี่ค่ะเป็นสีเทากันนะคะจัดมาให้1ชุดนะคะเป็นล้อสีเทากันนะคะนี่มีสีดำ2ชุดนะคะแล้วก็ชุดนี้มีสีเทากันจัดให้1ชุดจัดใส่ยางเทพๆปี21ให้เลยนะคะเป็นล้อใหม่แกะกล่องเหมือนกันนะคะ สภาพชุดนี้คือ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะใครหาสุดคุ้มมากนะคะราคาก็เบาๆเท่านั้นเลยนะคะสีเทากันนะคะก้านยก SUV เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งยางปี21นะคะยาง265 60 18ปี21เลยนะคะนี่ค่ะนะคะดอกแน่นๆนะคะชุดนี้นะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะชุดนี้นะคะราคาจัดไปนะคะเพียง 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทนะคะใหม่แกะกล่องยางปี21นะคะเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยชุดนี้ 13,900 บาทนะคะนี่เลยนะคะอันนี้คือมาอัปเดตก้านยกกับหยดน้ำให้ลูกค้าดูมาชมก่อนนะคะเผื่อจะมีใครสนใจบ้างนะคะจะได้มาจัดกันเลยนะคะนี่นะคะส่วนลายอื่นนะคะยังมีให้เลือกชมอีกเยอะนะคะมาชมได้เลยนะคะร้านพูนลูนยางแตกนะคะอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ095 119 9659นะคะแอดไลน์ไปที่เบอร์นี้เลยนะคะหรือใครมีล้อเดิมหรือมีล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะเอามา turn ได้นะคะ turn ล้อราคาลดลงอีกราคาลดลงอีกและถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะถ้าลูกค้า turn ล้อนะคะ นี่เลยนะคะส่วนต่างจังหวัดนะคะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งและก็ไม่มีปลายทางนะคะลูกค้า นี่เลยนะคะ ใครอยากจะมาดูมาชมนะคะ เข้า Google ปักหมุดพิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูพูนลูนยางแตก GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ